เดี๋ยวให้ครบชั่วโมงก่อนเดี๋ยวอันนี้ก็จะลงเหมือนกันปลาเริ่ม ไปแล้ว พอสายมาปลาเริ่มไปแล้วนะคะ ปลากระจายออก ทั่วคลองแล้วนะคะ เพื่อนผมมายังมาแล้วไปแล้ว มาตัวใหญ่เลย <laughs> ท้องป่องมาเลย สายแล้วปลาเริ่มไปแล้วพี่ภาค ดูนกเป็ดน้ำตัวนี้มันหาปลา วันนี้เห็นนกอ่ะ เห็นนกจับปลาได้สองตัว สองครั้ง ครั้งละตัว ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นดำผุดดำว่ายอยู่นี่เลย นกเป็ดน้ำนะ ปลาเริ่มไปแล้วอ่ะ กระจายแล้ว เขาไม่จับตัวเหมือนตอนเช้านะ ตอนเช้าจะแน่น ดูเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเจ้าตัวนี้แหละ ตัวเนี้ยจับได้สองครั้งแล้ว เนี่ย ยืนอยู่ เนี่ย เขาจะจ้องจ้องแล้วเขาก็โฉบปุ๊บคาบได้เขาก็บินเข้านั่นไปเลย ยืนจ้องปลาอยู่ นี่อุ้ยอุ้ยตัวนี้ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่เลยเขาจับได้ตัวใหญ่แล้วเขาจะกินยังไงเนี่ย เนี่ย เขาจับได้ตัวใหญ่เขาจะกินยังไง อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด เอาขึ้นฝั่งก่อนสิ บินไหวไหม เอาบินไหวไหมเอา โอ้ จับได้ตัวใหญ่ด้วย เธอบินขึ้นฝั่งก่อน เดี๋ยวมันหลุดปาก โอ้ เธอ เก่งอ่ะเก่งมาก บินขึ้นฝั่งแล้วก็วางแล้วก็กินเดี๋ยวหลุดปากแล้วเร็วบิน เอาดำน้ำลงไปอีกอ่ะ โอ้ตัวใหญ่จับได้ตัวใหญ่ด้วย ดำน้ำลงไปทำไมอ่ะ เอากินได้ไหมอุ้ย ดูจับได้ตัวใหญ่ด้วย เออกินในน้ำนั่นแหละเอา ไม่บินขึ้นมาฝั่งแล้วก็กินเดี๋ยวมันก็หลุดปากตกน้ำหรอก อุ้ยกินได้แล้วอุ้ยยัง เหลือหางเหลือหาง โอ้เก่งอ่ะ กลืนได้ละกลืนลงคอละ โอ้เก่งมากเก่งมากเห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาจับได้แล้ว <laughs> เออกินได้แล้วด้วย บอกว่าให้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วค่อยกิน แต่เขาก็กินได้นะเขาแหบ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 ลงไปเลยอ่ะ เก่งมากเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยอิ่มแล้วตัวใหญ่เลยเมื่อกี้4 นิ้วได้อ่ะ โห เก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม